เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ออเดอร์ด้วยกันสักสองออเดอร์นะครับน้อง กราฟค่อนข้างที่จะ อ่าตอนนี้นะครับเทรนมันค่อนข้างชัดนะ เดี๋ยวพี่ไอจะดูก่อนนะครับ จะรอเข้าออเดอร์ อ่าเดี๋ยวนะ จะขยับเส้นแนวนอนตรงนี้ขึ้นไปนี่ค่อนข้างที่จะ ลำบากจังอ่ะ โอเค มันขึ้นไปชนแนวต้านข้างบนน้องๆ แล้วไม่สามารถที่จะข้ามไปได้นะครับ เทรนขาขึ้นนะครับ เทรนขาขึ้นนะ ไปชนด้านบนแล้วไม่สามารถทะลุข้ามไปได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับ มารอดู ว่ามันจะกลับตัวตรงจุดนี้ไหม นะครับ มันเกิดเป็นลักษณะเหมือน price action ของ Harami pattern นะครับ เป็นแท่งเล็กอยู่กลางแท่งใหญ่นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัว ถ้าเกิดจะเข้า buy น้องๆต้องรอให้มันทะลุแนวต้านก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้ ถ้าจะเข้า sell รอให้มันลงมาใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า ก่อนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้เช่นกัน เพราะว่ามันเกิด price action นะครับ บริเวณใกล้แนวต้าน เป็นแนวต้านหลักด้วยนะครับ พี่ไอเอาเส้นแนวนอนไปทาบไว้เนี่ยนะฮะ ดูนะครับ อ่ะ อ่าตรงนี้มีแนวย่อยส่งกราฟขึ้นไปตรงนี้แนวหนึ่งนะครับ พอขยับกราฟมาแล้วมันมีแนวย่อยโผล่ขึ้นมา ยังนะครับ ตอนนี้ยังเข้าอะไรไม่ได้เลยนะครับ ยังเข้าอะไรไม่ได้ ถ้าลงมาหาแนวย่อยตรงนี้ก็โอเคนะครับ ถ้าเกิด rejection ที่แนวย่อยนี่ก็ เข้าเดอร์ buy ได้อยู่นะ buy นะฮะ เพราะว่าแท่งก่อนหน้านี่มันถูกดันขึ้นไปจากแนวย่อยนะฮะ แต่ถ้าไม่ลงมาไม่เข้าครับ มันสุ่มเสี่ยงเกินไป รอให้มันปิด แนวต้านด้านบนก่อนแล้วค่อยตามดีกว่า จะปลอดภัยกว่านะครับ อ่ะรอดูก่อนเนาะเข้าสักสองออเดอร์นะฮะ ยังนะครับยังไม่สามารถเก็บได้นะครับ น่าทะลุแล้ว อ่ายังไงโอเค ทะลุแล้วนะครับแล้วก็วิ่งข้ามไปแนวปลายไส้ของแท่งสีเขียวด้านซ้ายไปได้นะครับพี่ไอกดเข้าเดอร์ตามไปนะฮะ แท่งนี้นะครับขึ้นไปทะลุแนวนะครับแล้วก็แท่งเปิดนะครับมันเปิดแล้วก็วิ่งข้ามปลายไส้ของแท่งสีเขียวพี่ไอกดเข้าเดอร์ buy ตามทิศทางนะครับก็ ไม่น่ามีปัญหานะครับน่าจะชนะขาด แล้วขึ้นไปแล้วแบบนี้จะตามได้ไหมตามอีกได้ไหมไม่ตามแล้วนะครับน้องเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทะลุไปไกลนะครับมันต้องรอการพักตัวครั้งใหม่แล้วนะครับ รอดูก่อนนะครับ
แม่หลับแล้วลูกเหรอ อืม
อ่าเรียบร้อยนะครับ
กินยาลูก
ไปหนึ่งออเดอร์นะฮะ เดี๋ยวเข้าอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ รอการพักตัวครั้งใหม่นะครับน้องครับ
แม่ไปซื้อหอยทอดไทยมา
โอ้ย delay
ไม่มีอะไรกินเลย
อ่ะ โอเค
กินไหมล่ะ
อ่ะ รอดูนะครับด้วยมันทะลุไปไกล
ซีอิ๊วไปแล้ว
มีโอกาสที่แท่งนี้จะกลายเป็นแท่งพักตัวนะครับ ดูนะ เราจะรอดูว่ามันพักตัวแบบไหนนะครับ ถ้าพักตัวอ่อนแรงก็
ลองดู
อ่า ไม่ต้องรอแท่ง confirm นะครับ แต่ถ้าแข็งแรงต้องรอก่อนนะฮะ
ลืมตาตื่นดูแม่นะ อยู่กับแม่นอนบนที่นอนตอแหลตาย น่าเกลียดอ่ะ นอนเหยียดยาวเลยอ่ะ
ดูนะครับ ดูแท่งนี้นะครับ ว่าจะพักตัวแบบไหนนะครับจังหวะมันได้นะครับ
รู้แม่บอกว่าแม่ไม่ใช่คน
ทะลุแนวไปแล้วเรารอแท่งพักตัวมันมาพอดีนะฮะ พักตัวพอดี การพักตัวเราจะต้องเอาเนื้อเทียนนะครับ ไปพิจารณาร่วมกับแท่งในภาพรวมนะครับ แท่งเทียนอื่นๆในภาพรวม เราเทียบกับแท่งก่อนหน้าแท่งเดียวไม่ได้นะฮะน้องๆ
การบอก ดูดิก็กินไปเถอะลูกลองดู
พักแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงไหมก็แข็งแรงพอสมควรนะครับ แต่ถ้าได้จุดเข้าที่ดี นะครับ ก็ เข้าออเดอร์ได้อยู่นะ เพราะว่ามันไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงมากอะไรนะครับ มีโอกาสที่จะ ขึ้นต่ออยู่นะ แต่รอจุดเข้าครับ ถ้าจุดเข้าไม่ดีไม่เข้าครับ
ไม่ซื้อแม่บอกแล้วแม่จะไปกับหนูเดินคนเดียวไม่เดิน อ้อย
โอเคมา ย่อตัวลงมาหาเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า เกิด rejection นะครับ เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า
เข้าไปซื้ออะไรนิดหน่อยเนาะ
นอกจากเป็นเป็น ตัวช่วยบ่งบอกเทรนแล้ว มันยังเป็นเหมือนกับ
อะไรลูก
เส้นแนวรับแนวต้านเคลื่อนที่นะครับ กราฟลงมา ย่อลงมาหาเกิด rejection นะครับ มันบ่งบอกว่าที่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า มีแรงซื้อรออยู่จริง เทรนชัดก็กดเข้าออเดอร์ไปนะฮะ
นะ
อาจจะได้ถึงสามออเดอร์นะครับ ถ้าขึ้นไป confirm เก็บไส้ของแท่งเขียวได้นะฮะ
ประกบหน้า
แต่ถ้าไม่ได้พี่ไอเข้าเข้าแค่สองนี่แหละนะครับ โอเค win ไปนะครับ โอเค ชนะไปสองออเดอร์รวดสวยๆนะครับ ลากันแค่นี้นะครับสองออเดอร์เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้นะครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ สวัสดีครับผม